โหลโหลเช็คสวัสดีครับ test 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 ไม่พิมพ์ไม่ได้ พิมพ์ไม่ได้ งงเลย <coughs> test สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช็ค one two เช็ค one two มีคนดูหนึ่งคนด้วย สวัสดีครับ ใครพิมพ์แชทให้ผมหน่อยได้ปะ ผมอยากลอง test อะไรหลาย ๆ อย่าง เดี๋ยววันนี้จะมาลอง stream เกมใน YouTube นะครับ เอ๊ะผมจะเพิ่มอะไร Desktop ต้องมี จะได้กดเอฟเฟกต์ใช่ป่ะ เออ นี่ไง เสียงมา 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 แล้วก็ อีกอันหนึ่งคือ audio capture ที่มัน ก็คือเสียงเกม จากตรงนี้ <coughs> ลองอะไรดี ที่มันจะไม่โดนลิขสิทธิ์ ลองในช่องเราปึ๊บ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  แบบว่าเอ้ย skill กูหู พี่โคเขากลับมาเล่น PUBG แล้วเนี่ย ยังไงไปโดต้าอีกเอา เฮ้ย ยิงอะไรอ่ะน้อง
รั้วเกะกะเชี่ยติด
จบก่อน
เข้าก่อนเว้ยเข้าก่อนเว้ยเกาะกระจายแล้วเนี่ย
เทียบ ตกใจหน่อย
โหไม่ต่างกัน
ถ้าพี่ไปเอารถพี่ตายปะวะ
เดี๋ยวว่า ลุ้นเอา แต่ขวาเรามันเอ้ย นี่อะไรอ๋อรถเหี้ย
เนมพี่มีกระสุนท้องเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้พี่มีอยู่97
ต่างกันเลย
ยิงเก็บเสียงไม่มาเลยวะ
มาเราจะไปยังไงนี่เราจะไปยังไงนี่ เราจะฝ่ายังไงจะฝ่ายังไงเร็วเร็วเร็ว
ไปดิไปดิ ไปนี่ก่อนปะล่ะ
มาขึ้นรถ ยานาพี่หมดละ
จะแบ่งให้
ไปไปไปนี่ไปนี่
ไปเลยไปเราให้แล้ว
ไป
บ้านนี้เล่นได้นะไม่มีคน
บ้านไหนวะ
มาสามอ่ะ
หมี
ได้เหรอ ตอนแรกเห็นไหมสองแล้วนะเว้ยไม่มีคนนะ
นี่มีฝั่งนี้มีฝั่งนี้
ไม่รู้อ่ะ ก็เอาอ่ะ
รถเดินมาเดินบ้านเหลืองเดินนะมา
จะเอาเอาอ่ะ ก็ต้องเอาอ่ะ ก็มาดิเฮีย
บ้านไหนวะ
มาสาม
จัดไป
โหโคตรแหลกอ่ะผมแหลกสัตว์เลย
เหลือ75แล้ว
บ้าน mark สองอะบ้าน
บนนี้ก็ไม่
mark สองมีคนนะ
บ้านสามอ่ะบ้านสามก็บ่มี มันไปเล่นกันบ้านอู่เฮ้ยเปลี่ยนหมวกได้นะหมวกสองใบเลยสามใบ
ได้แล้วได้แล้ว เนี่ยสโมกเยอะจัด เอ้ยไม่ใช่สโมกดิ เอ้ยสโมก6ลูกแฟต4ลูกเก็บมาทำไมวะน่ะ มีใครสโมกน้อยไหมอยากได้
mark สามเล่นได้เหรอ
ดีแล้วฮะบ้านสามไม่เห็นใครมานานแล้วนะ มันไปเล่นกันตรงนี้เฉยๆเนี่ยบ้านอู่
เอ้ยพี่เนมี
เหรอ
บอกว่าแล้ว
กูมาเช็คไง กูมาเช็คแบบสุดๆไปเลยอะ
บนเขาขยันเสือกด้วย ตรงเนี้ยเสือกเต็มเลย ค่อยๆค่อยๆเล่น
พี่เนกู
ตัวล่างเดี๋ยวตัวล่างเอาตัวล่างตรง mark สามอะเสื้อเหลืองอะ ไอ้นิก
เห็นแล้วเห็นแล้ว เหี้ยติดต้นไม้หมดเลย
โอ้
ช่วย test หน่อยครับใครที่ดูอยู่ช่วย test หน่อยช่วย test หน่อยผมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
ติดวัดสุดแล้วนะ
ก็ตรงนี้ตัวหนึ่ง
เราต้องไปว่ะ เราฉีกขวาได้ไหม ไม่ได้ว่ะโล่งจัดเลยว่ะ
ผมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงครับช่วย test หน่อย ใครที่ดูอยู่ทั้ง3คนตาการแชทคนดูพร้อมกัน
เราไปเล่นไหนได้วะเนี่ย
ยอดดู3แสดงว่ามันเป็นยอดดูที่ผ่านไปมากกว่า
ตรงนี้ได้ปะเนี่ย มันเป็นหลุมปะ
เออไปขึ้นรถอะ
ไม่รู้ว่ามัน
แต่มันจะเปิดไหมแค่นั้นแหละ
ไปได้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 โอ้โอ้โอ้
ก็จะเอาอะไรโชว์ยัง เฮ้ยรถไล่รถไล่
โอ้ระเบิดละมั่งระเบิดละมั่งไอ้สัตว์
โอเค
แม่